โอ้ไม่ได้ชาร์จ เมื่อกี้ไม่ได้ชาร์จครับเลยไม่แรงแต่ว่าไฟเนี่ยแรง โดนปะ ไม่โดนเหรอ ไม่โดน
เมื่อกี้ตอนกลางวันคือ
เดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปดูปืน signature ของ
rate drop มันจะไม่ค่อยดีนะครับ
Metro Royale กันนะครับนั่นก็คือปืน
เฮ้ย
Air Gun หรือว่าปืนอัดลมนั่นเองหลายคนจะไม่ค่อยเล่นกันนะครับเพราะว่ามันเป็นปืนมีมๆหน่อยนะแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเล่นดีๆเนี่ยแรงมากแถมยิงง่ายด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองให้ทุกคนดูแล้วกัน
โอ้โหไม่โดน เบสที่มีสามกล่อง แล้วเราแบบเฮ้ย ว้าว
ว่าในโหมดซอมบี้อ่ะมันเหมาะกับปืนนี้หรือเปล่านะครับแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปฟาร์มดูว่าโหมดซอมบี้เนี่ยมันฟาร์มเกินล้านสองล้านสามล้านได้ไหมนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาฟาร์มให้ทุกคนดูด้วยเช่นกันนะครับ
โอ้โหทุกคนดู ความสูงอ่ะคือแบบวิ่งมาตั้งแต่ตรงนู้นอ่ะ แต่ว่าแบบนะ นะไม่ต้องชาร์จด้วย
ดูครับทุกคน thermal เป็นไงกล้อง thermal ครับ <laughs> กล้องจับความร้อนใน Metro ผมจะเรียกว่าปืนอัดลมแล้วกันนะเออจะได้แบบเรียกกันง่ายๆไอ้ปืนอัดลมเนี่ยคือถ้าชาร์จอ่ะจะแรง
Wow!
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชาร์จบอกเลยว่ายิงเป็นสิบนัดก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปส่องก่อนแล้วกันนะครับฝั่งข้างบนนี้มีเราเราเราอาจจะรอยิงแจมนะแต่ว่าฝั่งขวานี้ผมว่าอาจจะมีเฮ้ยแต่มันเงียบเหมือนกันนะอย่าบอกไม่มีคนหรอ เฮ้ย เฮ้ยเขาโหนสลิงทุกคน เดี๋ยวรอเขาลงก่อนโอ้โห สองสามคนเลย อ้าวน็อกสอง
Wow!
กี่เมตรวะเนี่ย อุ้ยโอ้โหต้องรีบซ้ำครับห้ามให้เขาชุบเด็ดขาด เอาเอา เฮ้ยคนละตี้ว่ะยิงกันเอง ชิบหายแล้วผมโดนลัดแสดงว่าคนละตี้แล้วครับเพราะว่ามันมีตี้ฝั่งขวาเกิดนะเตรียมตัวเลยทุกคนผมจะหาโอกาสใช้ให้ทุกคนดูนะครับไอ้ปืนอัดลมเนี้ยเฮ้ยผมโดนล้านจริงนะเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้ผมน็อกไปสองอะได้คิวเดียวนะครับ แสดงว่ามัน จังหวะแบบปะทะกันพอดีเฮ้ย อะไรอะ ข้างบนเหรอ เฮ้ยขาวๆ โอ้สโคปมันใกล้อะทุกคน แย่แล้ว แล้วเรายิงใครไปบ้างเฮ้ยนั่นมันคนวะน่ะ งูหรือเปล่า <laughs> งูนี่ไงข้อดีของ thermal เห็นว่าทุกคนมันจะแบบมันจะเห็นขาวๆนะครับซอมบี้ก็ขาวนะอันนี้บอกก่อนเห็นอะไรแวบๆวะ thermal ข้อเสียคือระยะมันใกล้ครับมัน สอง เอ็กซ์ เองมั้ง อืม เดี๋ยวเราจะอ้อมไปดูก่อนนะทุกคนเอ้ยเอ้ย เจอละโอ้โหไกลไปว่ายิงไม่ได้ เฮ้ยเขาจะข้ามมา โอ้โหเขาเห็นผมพอดีนะครับเกือบ แค่น็อกด้วย ชูเป้าชูเป้าชูเป้า โอ้โหยิงนานมาก <laughs> อันนี้คือไม่ได้ชาร์จด้วยนะครับแถมมันยิงไกลนะต้องใส่กับ scope แปดอะทุกคนมันถึงจะยิงดี เฮ้ยแต่ว่าแค่น็อกนะ ผมอันนี้นี่คือผมได้สาม kill นะครับทุกคน แต่ผมโดนลัดไปหนึ่งอะตอนแรกอะแสดงว่ามันต้องมีอีกตี้หนึ่งอะดิ ไอเนี่ยน็อกอยู่แสดงว่ามันมันตี้ที่ชนะดิ ไม่เห็นเลย แต่อย่าลืมนะครับมัน ที พี พี นะ เราส่องไม่ทะลุข้างหลังกำแพงนะครับ ถ้าเกิดเขาวิวเราเราก็ไม่ไม่มีประโยชน์อยู่ดีนะไอ้กล้องเนี้ย เฮ้ยกระสุน ใครมันทิ้งไว้ อ้าว มีการทิ้งกระสุน ไฟเอามา ไฟนี่สำคัญมาก เอาไว้จัดการพวกเซตหกได้ กระสุน drop ไหมโอ้โห อันนี้ dog tag อันนี้เป็นกระสุนธรรมดานะครับ เฮ้ย ผมว่าแล้วมันต้องมีอีก โอเค โอ้โหไม่ได้ชาร์จ เมื่อกี้ไม่ได้ชาร์จครับเลยไม่แรง แต่ว่าไฟเนี่ยแรง โดนปะไม่โดนเหรอ <laughs> ไม่โดน งูโดนไฟย่าง เฮ้ยทำไมเขายังน็อกอยู่อ่ะ นี่มันยังน็อกอยู่นะ นี่ผมคิวสี่แล้วนะ แสดงว่ามันมันคือคุณภาพกันนะครับ คนนี้ dog tag สอง อันนี้กระสุนอะไรวะ โอ้กระสุนธรรมดา อีกคนนึง dog tag หายไปไหนวะ ทำไมมันมีแค่สองโอ้กระสุนดี กระสุนม่วง เอามาให้หมดเลยครับ กระสุนเมละห้าร้อยแนะนำว่าเก็บได้ก็เก็บนะครับ เฮ้ยทำไมมันมีกระสุนลูกซองม่วง เก็บไว้หน่อยแล้วกัน อย่างน้อยเอาไปเผื่อเผื่อใช้ลูกซอง เห็นมีคนขอลูกซองผมมาอยู่ จริงๆ ลูกซองอ่ะเป็นปืนที่ที่ควรพกเป็นปืนรองนะครับ แต่เราจะไปแมนชั่นก่อนนะทุกคน เอ้ยหนึ่งล้านขึ้นไปอ่ะยังไงก็ต้องฟาร์มแมนชั่นนะครับ หรือไม่ก็ต้องไปฟาร์มไอ้เหมือง ไม่งั้นไม่ถึงล้านนะผมบอกเลย เพราะว่าโหมดนี้ rate drop มันไม่ได้เยอะเท่ากับโหมดขั้นสูงนะครับ
Five minutes later.
เฮ้ยแต่มันเงียบแปลกๆนะ หรือว่าฟาร์มไปแล้ววะ อันนี้เหมือนไม่มีคนมาเลยอ่ะ หรือว่ายังไม่ฟาร์ม เราจะฟาร์มก่อนแล้วค่อยลงไปในเหมือง อันนี้น่าจะ bot เฝ้า เอาตาย <laughs> หัวนัดเดียว เนี่ยเห็นไหมพอชาร์จมันแรงมากครับ เฮ้ย มันเปิดแล้วว่ากล่องทุกคน ชิบหายละ เอาละ นั่นน่ะเปิดไปแล้วครับ กล่องแดงกล่องซอมบี้ กล่องซอมบี้เนี่ยคือลุ้นลุ้นของได้นะฮะ โอ้โห แสดงว่าเขาน่าจะเปิดเสร็จแล้วก็วิ่งไปในเหมือง โอ้โห เปิดหมดแล้ว โอ้โห อย่าบอกนะ โอ้โห เปิดหมดแล้วว่า เดี๋ยวเราต้องไปเหมืองแล้วครับถ้างั้น เพราะว่าตรงนี้เราไม่เหลือให้ฟาร์มละ รอบนี้จะออกถึงล้านไหมเนี่ย เอาให้บอสยังอยู่ กล่องนี้ได้อยู่ครับ
Nope.
โอ้โห ดูดิ <laughs> ถังแก๊ส เดี๋ยวลองชาร์จแล้วยิงบอสให้ทุกคนดูนะครับ แรงไหม เล็งหัว สองที อันนี้คือบอส elite นะครับ บอสแบบ ลองบอสอะ เอา เออไม่เป็นไรเปิดจุดไปเลยแล้วกันมันมีคนฟาร์มไปแล้วแต่ทำไมข้างล่างเขายังไม่มาฟาร์มนะแสดงว่าเขาไม่อยากยิงกับบอสนะครับน่าจะเป็นตี้ เอ็ม เค เพราะว่าของแดงสักชิ้นคือถ้าของแดงไม่ออกนี่ก็คือไม่ถึงล้านแน่ๆนะครับโอ้โห <laughs> โคตรเกลือเนี่ยอันนี้คือผมไม่ได้เปิดนะนี่เขาเปิดหมดแล้วครับอันนี้กล่องศพอะไรอ่ะอันนี้น่าจะ บอทหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราจะไปเปิดการ์ดดำในเมืองนะครับทุกคนอย่างอย่างที่ผมบอกไปอ่ะคือถ้าอยากฟาร์มไม่ถึง เกินล้านอ่ะสองล้านอะไรสามล้านอย่างเงี้ย คือสองล้านเนี่ยยังไงคุณก็ต้องไปเปิดการ์ดดำนะครับเพราะว่าการ์ดดำมันการันตีสี่แสน ถ้าได้ทองคำก็บวกไปสองแสนห้าแสนไปอีกประมาณนั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดได้ได้ฟาร์มแมนชั่นเมื่อกี้คือยังไงก็ถึงล้านนะครับเพียงแต่ว่า เมื่อกี้มันมีคนฟาร์มไปแล้วไงมันเงียบไปแล้วอ่ะไม่รู้ว่าเขายิงบอสไปหรือยังเจอ Licker อุ้ยโอ้โหซอมบี้ เช็คเอาไว้เช็คแบบว่าเผื่อบางทีมันมีคนที่แบบเขาเนียนข้างบนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเงียบอย่างงี้แสดงว่า บอสตายแล้วเหรอเฮ้ยเขาเปิดห้องการ์ดดำยังวะเนี่ย ฟาร์มไปยัง อ่าฟาร์มไปแล้วนะครับกล่องนี้หายแสดงว่ามีคนฟาร์มไปแล้วรอบนี้ไม่น่าถึงล้านแล้วทุกคนเอ้ยแต่ถ้าก็โอเคห้องการ์ดดำยังอยู่นะครับ เฮ้ยเสียงอะไรวะมีคนมา เขาหันมาเขาได้ยินเสียงไฟจะมาโดนเอ้ยยังแค่น้องอยู่เลยอะกัดผมไม่เลิกเลยฮัตกี้เนี่ยเปลืองกระสุนวะ โอ้แต่ว่ารอบนี้คือไม่น่าถึงสองล้านแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันมีคนฟาร์มแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องไปดูศพเขาก่อนว่าคนนี้เขาฟาร์มหรือว่าเขาเพิ่งมาอันนี้เป็น อ๋อบัตรอัปเกรดสามหมื่น ไอ้บอสนี่ก็เต้นอยู่นั่นแหละมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้อะไร แต่ได้เปิดห้องโอ้โหซอมบี้ ยังไงก็ถึงล้านอยู่แล้วนะครับถ้าได้เปิดห้องดำห้องการ์ดดำอ่ะ อืมฮัตกี้ มามาลุ้นการ์ดดำกันนะครับมีสองกล่องนะครับเผื่อใครที่ไม่รู้ มันมันจะไม่เหมือนไอ้ Arctic Base ที่มีสามกล่องอะ ว่าเราแบบเฮ้ย ว้าว ทองห้าแสน อุ้ย เอาละครับ นี่อ่ะห้าแสนครับทุกคน อุ้ยผมไม่เคยเจอนะห้องห้องการ์ดดำออกทองห้าแสนไอ้ด่านเนี้ยผมไม่เคยเจอไอ้ด่านซอมบี้อ่ะ ปกติจะไปเจอด่านไอ้ Arctic Base นะครับ อันนี้ถือว่าโชคดีอยู่เหมือนกันนะ มาลุ้นอันนี้โอ้โหได้สองอันโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยได้มาสี่ชิ้นกับทองอีกห้าแสนก็ได้เก้าแสนแล้วนะ รอบนี้คือแบบ จริงๆรอบนี้ถ้าเกิดเรามาเร็วกว่านี้เราฟาร์มของข้างนอกอ่ะ ในเหมืองเราอาจจะออกสามล้านได้เลยนะครับ เปลืองกระสุนวะ โอเค มาเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อะไรคือไหนๆผมก็ไม่ได้การ์ดไอ้นี่แล้วนะทุกคนเอ้ยพูดผิดไม่ได้เปิดของในเมืองนะอุ้ย เออยังดีอยู่ครับได้ได้ กระเป๋าห้าครับมา ก็ยังโอเคอันนี้บัตรอัปเกรด บัตรสุ่มออฟปืนสามหมื่นจริงๆคือเราไปสุ่มออฟนะไม่ได้ไปขาย งั้นผมเก็บกระเป๋าไปแล้วกันนะครับกระเป๋ามันจะใช้สล็อตเยอะหน่อย โอ้เต็มละ อันนี้น่าจะฟาร์มหมดแล้วปะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะบอสตัวสุดท้ายแล้ว โอเคเคลียร์ มาดูกันว่ารอบนี้จะออกเท่าไหร่คือถ้าเกิดว่าเราได้ฟาร์มแมนชั่นไปใช่ป่ะไอ้ข้างหลังเราอะ ผมว่าเราอาจจะออกสามล้านได้เลยนะรอบนี้เพราะว่าได้ทองคำ หมดยัง โอ้โห เก็บไม่ได้เลย <laughs> ซอมบี้ โอ้ย ดูทุกคนตามมาแบบไม่หยุด นี่เราเป็นลีออนนะไม่กลัวเลยเหรอ ลีออนนี่คือเจ้าแห่งการล่าซอมบี้นะโอ้โหดูปืนเราอย่างเท่นะครับโอ้โหทุกคนดู มาเป็นฝูงอะคือแบบวิ่งมาตั้งแต่ตรงนู้นอะ ไหนดูดิ อยากจะวัดเหรอฮะฮะฮะไม่ต้องชาร์จแล้วเนี่ยเนี่ย damage เท่าไหร่ร้อยเก้าสิบไปละออกดีกว่าครับ มาดูกันว่าน่าจะถึงสองล้านอยู่แต่ว่าสามล้านนี่เสียดาย คือจริงๆที่มันถึงสองล้านเพราะว่าเราได้ทองคำนะครับ ผมคิดว่าน่าจะถึงนะ ถ้าถ้าไม่ได้ทองคำอ่ะไม่ถึงหรอกอืม โชคโชคไม่ดีที่เราไม่ได้ฟาร์มไอ้ตรงเหมืองกับไอ้ตรงโอ้โหล้านเก้าอ่ะก็ก็เกือบสองล้านนะครับ เออก็ยังเยอะอยู่นะอันนี้เสียดายนะที่ไม่ได้ฟาร์มไอ้ตรงแมนชั่นกับเหมืองอ่ะมันมีคนฟาร์มไปก่อนไม่งั้นถึงสามล้านนะครับ น่าจะยังไม่มีใครเปิดปะ เอ้ยโอ้โห จ้าเอเปิดจุดเลยเรียบร้อยครับแผนการของเรา โอ้โหกระทะม่วง เก็บไปหน่อยแล้วกันเอาไปขาย เฮ้ยรอบนี้มีถึงล้านครับ ถ้าเราไม่ดวง
Nope.
แย่ขนาดนี้โอ้โหดวง <laughs> คือจริงๆผมจะบอกเอ้ยเสียงอะไรอะ บอทโอเค ไอ้บอทเฝ้ามันจะยิงผมไหมเนี่ย
Nope.
โอ้โหเกลือจัด ไอ้นี่ไอ้บอทนี้มันเหมือนเป็นบอท elite นะครับมันมันตั้งโล่ได้ อ่าหัวสองทีแตกโอเคเหมือนในตัวข้างล่าง คนนะเนี่ย วิ่งมา เอาละครับเตรียมตัวทุกคน สองคนเหรอ เอ้า ไอ้มนุษย์ เหลือทำไมโดนไฟเราแรงจังอะ เฮ้ย เอาละครับแล้วเอ้ยเมื่อกี้มันเหมือนมีสองคนนะอีกคนนึงไปไหนวะ เอาละครับตอนนี้เราฟาวละ มาดูกันว่าจะได้อะไรโอ้โหเกลือจัดทุกคนอันนี้อันนี้บอกเลยว่าเกลือนะสงสัยต้องรอตอนกลางคืนไหม อาจจะต้องรอตอนกลางคืนนะครับ rate drop ตอนกลางวันไม่ดีเท่าไหร่มาดูกันนะครับทุกคนอันนี้คือกลางคืนแล้วนะครับโอ้โหได้ดีมาหน่อยเป็นของม่วงนะเมื่อกี้ตอนกลางวันคือ rate drop มันจะไม่ค่อยดีนะครับ เฮ้ย เอื้อ มีคนยิงพลุ <laughs> ทำไมผมยิงนัดเดียวแสดงว่ามันมีคนยิงมาจากข้างบนฝั่งนู้นนะครับข้างล่าง ไม่รู้ว่า drop อะไรเหมือนกันนะครับกล่องมันไม่เห็นนั่นไง เอ็ม เค มาละ ผมว่าละแสดงว่าเขาปะทะกันอยู่นะฮะไอ้นี่มันเนียนน่าจะเป็นไอ้ตัวที่วิ่งมาตอนแรกแน่เลย เฮ้ยกระโดดเหรอ ทำไมมันเสียงเหมือนกระโดด โอ้โหไม่โดน วิ ไอชิบะอย่า เมื่อกี้ยิงแบบไม่เข้าเลยครับเมื่อกี้เราไม่ได้ชาร์จนะ เนี่ยแล้วเขาเป็นชุด steel ด้วยครับเนี่ยสีดำๆอย่างเงี้ย มันถึกมันถึกกว่าปกตินะไอ้ steel อะ ถึกเหรอถึกเหรอถึกเหรอโอ้โหยิงไม่เข้า <laughs> ปืนอัดลม ปืนอัดลมยิงไม่เข้าทุกคน นี่ อันนี้อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับมันมันไม่ได้ชาร์จไงผมยิงไปเลยมันก็เลยไม่ไม่แรงอ่ะ มีเสียง วิ เอาซอมบี้นี่หว่า โอ้ my god เอาละครับตอนนี้ นยังน็อกอยู่นะแสดงว่ามันมีคน อีกตี้หนึ่งที่วิ่งมานะครับเอาละตอนนี้คือ อ่าเฮลิคอปเตอร์มาครับมันมีเสียงคนอยู่ข้างบนแล้วนะตอนนี้ทุกคน ผมไม่รู้ว่าเพื่อนเขาหรือเปล่า โอ้โหคนละตี้ละถ้างั้น วิชุบกันแล้วว่ะ ไอ้ข้างบนช่วยยิงหน่อยดิตี้เดียวกันปะเนี่ย วิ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 เขาโยนระเบิด โอ้มันมันคนละตี้มันคนละตี้เขายิงกันนะครับตอนนี้เขายิงกันเราเราตีไปก่อน ขอขอดักก่อน ไอ้ข้างบนมันจะยิงเราหรือเปล่าเขาไม่รู้เนี่ย เฮ้ยมาวะเฮ้ยดัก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 เปิดของก่อนเปิดของก่อนเดี๋ยวไม่ได้เปิด <laughs> มาครับมาครับ สองคนอุ้ย มันย่องมันย่องวาร์ปด้วยอ่ะ เฮ้ยไม่ตาย จ้าเอ๋ เอาไปไหนวะอุ้ย ปืนอารมณ์อ้าว อ้าว <laughs> อย่า อุ้ย ยิงไม่โดน โอ้โหเกือบ โอ้โหกระสุนม่วงด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันคือตี้เดียวกันกับข้างบนไหมเนี่ยหรือว่าข้างบนโดนยิงไปแล้ว ไอ้ข้างบนเงียบไปแล้วครับ เนี่ยข้างล่างหรือเปล่าว่าหมานวิ่งอ่ะ เฮ้ยมันวิ่งออกไปข้างนอก มาเปล่า เฮ้ยวิ่งไปเหรอ เฮ้ยเอ็มดอน ก็ว่าอยู่ทำไมเป็นเสียงวิ่งไป โอ้โห เฮ้ยมันใส่จิงโจ้อ่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยคืออะไรอ่ะ วิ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 ลูกซอง วิชิบหายแล้ว เอาแล้วมันจะกระโดดยิงผม มันจะกระโดดยิงผม นาย นายอย่ากระโดด <laughs> นายอย่ากระโดด เอาเปล่าเอาเปล่า มันลูกซองอ่ะผมทำไงวะ เอาไงเพื่อนต่างคนต่างอยู่ไหมแล้วก่อนนะอย่ายิงตูด เขาก็ถอยเหมือนกันวะ เฮ้ยเขาถอยเขาถอยเขาถอยลงเขาไปแล้ว <laughs> ใช่ป่าวะ เขาคงไม่ไปไปเก็บของหรอกผมผมคิดว่าเขาก็คงกลัวเราเหมือนกัน ผมจะขึ้นไปดูชั้นบนนะฮะ คือแบบมาเราไม่ได้อะไรเลยทุกคนรอบนี้เอ้ามีคนยิงไพเมนว่ะนี่คือยังมีคนยิงบอสข้างนอกอยู่เลยนะ โอ้โหไปยังเนี่ยไปจริงปะเนี่ย ผมอยากไปเก็บศพมากเลยอะแต่ผมกลัวเขาดักอะ ทางออกเราอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะครับอ๋อนี่มันคือไอ้บัตรล่าบอสอันนี้คนเมื่อกี้เขามาซื้อ ของแดงแล้วก็ออกนะครับไอ้คนที่วิ่งหนีไปเมื่อกี้อันนี้คือผมลืมบอกทุกคนเลยนะคือมันจะมีห้องห้องขายของแบบเนี้ยอยู่นะครับเนียนเนียนดักอยู่ปะเนี่ยอย่าดักเรานะเพื่อนไม่กล้าไปเก็บวะ <laughs> ผมว่าเขาน่าจะไปแล้วล่ะเขาก็คงอุ๊ยกระสุนโอเคโอเคอย่างน้อยได้กระสุนม่วงครับ เม็ดละห้าร้อยเอาไปขายได้อยู่ โอ้คนนี้ไปฟาร์มมาเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แต่ไม่ได้ของแดงเลยนะเอาจริงรอบเนี้ยคือไอ้บัตรรถไฟอ่ะมันไม่นับนะครับทุกคน บัตรรถไฟคือมันแค่มันเป็นของที่เอาไว้เป็นอีเวนต์เฉยๆ ใช่ป่ะตัวนี้ป่ะ อ๋อมันก็คือไอ้บอส บอสรองนั่นแหละครับทุกคนเนี่ยน่ะ มันเป็นบอสที่ ไอตัววิ่งเร็วๆอ่ะที่ผมยิงประจำอ่ะไอตัวนี้มันจะชอบ drop ของแดง ของแดงกับของชมพู เดี๋ยวลองยิงดูนะฮะสี่ร้อยแปดสิบ โหเข้าหัว ไอ้นี่เลือดเป็นหมื่นป่ะวะทำไมมันยิงเหมือนไม่ตายเลย มาเจ้าบอส ดูมันวิ่งเดี๋ยวน่ากลัวมากเลย ขอยิงหัวหน่อยเฮ้ยมันถืออุ้ย อุ้ย อะไรอะ ความไวนี้ <laughs> มันไวจังวะ โอ้ของชมพู drop อยู่นะครับห้าหมื่นไอของแดงนี่มันเป็นแค่บัตรอัปเกรดไอบัตรสุ่มออฟนะครับบัตรมันแค่สามหมื่นนะ ไปเดี๋ยวเราออกเลยแล้วกันทุกคนรอบนี้คือมันไปเหมืองไม่ทันแล้วนะครับ ก็ถือว่ามาลองใช้ปืนอัดลมหรือว่า air gun ให้ทุกคนดูแล้วกันถ้ารวมกระสุนก็น่าจะถึงนะ เพราะว่าเราไม่ได้ของแดงเลยโอ้โหดูดิเจ็ดแสนแปด <laughs> ก็ยังดีนะอย่างที่ผมบอกจริงๆถ้าได้ฟาร์มแมนชั่นอะ แต่นี่ผมโชคร้ายนะทุกคนเห็นไหมคือไม่ได้ของแดงเลยนะครับไอของแดงที่เป็นบัตรสุ่มออฟอะไม่นับนะมันแค่สามหมื่น อืมก็คือได้แค่บัตรรถไฟเอง เนี่ยประมาณเนี้ยเราก็เล่นแค่นี้นะครับ ก็ออกล้านง่ายๆแล้ว ส่วนถ้าจะออกสองล้านอะยังไงก็ต้องไปเปิดการ์ดดำจากที่ผมลองเล่นมานะ ก็คือต้องไปฟาร์มเหมืองนั่นแหละ โอเค ผมได้ไปเท่าไหร่ละสี่แสนสี่ล้านกว่าแล้วนะ ผมเล่นไปสามเกมนะครับ ก็คืออัดอัดคลิปสองคลิปเลยต่อเนื่องก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปเล่นกันดูสำหรับปืน air gun นะครับ หรือว่าปืนอัดลม จริงมันเหมาะกับการเล่นโหมดซอมบี้เหมือนกันนะ เพราะว่าเก็บเสียงด้วย แล้วก็ปืนมันไม่ตกด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือมันค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็คุมปืนง่าย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ Leon S. Kennedy ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกัน สวัสดีครับผม